สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
วันนี้นะคะเราสองคนเนี่ยจะพาคุณผู้ชมเนี่ยไปรู้จักกับ2บทสวดที่มีความน่าสนใจเป็นอย่างมากเลยนะคะ เพราะว่าเป็น2บทสวดที่คุณผู้ชมหลายๆท่านเนี่ยอาจจะสงสัยว่าแตกต่างกันยังไง
อืม
ทีนี้นะก่อนที่เราจะเริ่มเกริ่นเนี่ยก็แนะนำก่อนว่าบทสวดแรกเนี่ยคือบทสวดรัตนสูตรค่ะ ส่วนอีกบทสวดหนึ่งคืออะไรคะน้องดาว
โพชฌังคปริตรค่ะ
สองบทสวดเนี่ยเป็นบทสวดของพระปริตรใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะ ซึ่งก็ต้องมาพูดถึงกันก่อนว่าอ่ะแล้วพระปริตรเนี่ยคืออะไรนะคะ มีที่มายังไงค่ะ
ค่ะ
ก็ต้องขอเล่าย้อนไปก่อนเลยค่ะว่าในตั้งแต่สมัยพุทธกาลค่ะ ที่พระพุทธเจ้าเนี่ยตอนนั้นก็จะมีการแสดงธรรมเทศนานะคะแต่ว่ายังไม่เป็นที่นิยมที่จะมีการจดบันทึกจดข้อมูลหรือว่าการใช้ตัวอักษรเนี่ยยังไม่เป็นที่นิยมใช้ค่ะ
อืม
ส่วนมากก็จะฟังจากที่พระพุทธเจ้าทรงเทศนาแล้วก็จะจดจำกันเอาก็คือใช้สมองเป็นหลัก
แล้วก็ใช้วิธีบอกต่อกันไปอย่างนี้ใช่ไหมคะ
อาใช่ค่ะแต่ว่าหลังจากนั้นพอพระพุทธเจ้าค่ะเสด็จดับขันธปรินิพพานไปแล้วค่ะพระมหากัสสปะค่ะก็เป็นประธานในการที่เริ่มสังคายนาพระพุทธศาสนาเป็นครั้งแรกค่ะก็คือการรวบรวมเอาหลักธรรมคำสอนของพระพุทธเจ้านะคะก็จดบันทึกให้เป็นลายลักษณ์อักษรก็เรียกกันว่าพระไตรปิฎกนั่นเองค่ะ
อืม อืมค่ะ
แต่ว่าพอหลังจากนั้นแล้วมีการจดบันทึกแล้วมีการรวบรวมพระธรรมคำสอนแล้วแน่นอนว่าพระพุทธศาสนาก็ต้องมีการเผยแพร่ไปยังดินแดนต่างๆโดยรอบๆค่ะไปจนถึงศรีลังกาค่ะศรีลังกานะคะอยู่ทางประมาณตอนใต้ของอินเดีย อินเดียอยู่แบบนี้นะคะ
โอเคค่ะ
ศรีลังกาก็จะอยู่ช่วงล่างๆแถบๆอินเดียตรงนี้ค่ะแต่ว่าในช่วงนั้นเนี่ยจะมีพวกทมิฬอ่ะพวกทมิฬ
ทมิฬคืออะไรคะ
คือใครนะคะพวกทมิฬค่ะก็คือชนชาติเป็นชนกลุ่มใหญ่ที่มีอำนาจอยู่ในยุคประมาณปีพศ200กว่าๆค่ะก็จะอยู่กันเยอะบริเวณทางตอนใต้ของอินเดียแล้วก็ทางตอนเหนือของศรีลังกาค่ะซึ่งพวกทมิฬเนี่ยก็ขยายอำนาจเพราะว่าพวกทมิฬเขาถือว่าเป็นพวกที่รบเก่งด้วยมีความสามารถในการรบ
อืม อืม
อำนาจก็แผ่ออกไปเรื่อยๆจนไปถึงศรีลังกาแต่ว่าพวกทมิฬเนี่ยไม่ได้นับถือพุทธศาสนานับถือพราหมณ์ค่ะซึ่งก็จะมีการสวดอ้อนวอนแล้วก็นับถือพระเจ้าสูงสุดอยู่3องค์ก็คืออ่ะมีพระศิวะนะคะพระพรหมแล้วก็ พระศิวะพระพรหม เทพเจ้าสูงสุด3องค์นะคะ1พระศิวะหรือว่าพระอิศวรค่ะแล้วก็พระพรหมนะคะแล้วก็พระวิษณุค่ะถูกต้องแล้วนะคะ3องค์เป็นเทพเจ้าสูงสุดในศาสนาพราหมณ์ค่ะเขาก็จะมีการสวดขอต่อพระเจ้าอ้อนวอนขอในเรื่องต่างๆทีนี้พุทธศาสนิกชนในศรีลังกาเนี่ยก็นึกขึ้นมาว่าอ้าวแล้วทำไมพุทธของเราถึงไม่มีการมีบทสวดหรือว่ามีการขออะไรอย่างนี้บ้างล่ะให้เป็นแบบพุทธของเรา
ใช่ทีนี้พระเถระในสมัยนั้นนะคะก็เลยทำการรวบรวมนะคะแล้วก็เกิดเป็นบทสวดพระปริตรขึ้นมานั่นเองค่ะ
อ่า
แต่ว่าต่อมาในปีพศ900นะคะพระเรวัตเถระนะคะเป็นประธานในการรวบรวมบทสวดต่างๆเข้ามานะคะ โดยในสมัยนั้นเนี่ยก็คือ มีด้วยกันทั้งหมด 22 เรื่องแบ่งเป็น4ภาคนั่นเองนะคะก็คือทำการรวบรวมให้เป็นพระคัมภีร์
ค่ะ
หรือที่เรียกว่า พานวานนั่นเองค่ะ
พานวานคืออะไรคะพี่ฟ้าอธิบายหน่อย
ภานวานจริงๆถ้าอธิบายง่ายๆนะคะก็คือเหมือนเป็นพระธรรมเป็นคำสอนที่รวบรวมสาธยายเกี่ยวกับเหตุการณ์ต่างๆของพระพุทธเจ้า
อ่าค่ะ
ค่ะต่อมาพอบทสวดเนี่ยเข้ามาสู่ประเทศไทยนะคะ ประเทศไทยของเราเนี่ยก็รับพระปริตเนี่ยเข้ามาแค่บางส่วนเท่านั้นโดยไม่เอามาทั้งหมด22เรื่องเราก็รับมาแค่บางส่วนโดยแบ่งออกเป็น2ประการด้วยกันนะคะก็คือแบบแรกเนี่ยก็คือเป็น
ค่ะ
จุลราชปริตก็คือเป็นแบบเล็กเป็นพิธีแบบเล็กโดยเลือกมาแค่7ตำนานเท่านั้นนะคะส่วนแบบใหญ่เนี่ยก็เรียกว่ามหาราชปริตค่ะก็คือจะเป็น12ตำนาน
ค่ะ
โดยคุณผู้ชมเนี่ยอาจจะเคยได้ยินมาบ้างแล้วอย่างเช่นแบบตอนขึ้นบ้านใหม่ใช่ไหมคะ
นึกถึงเหตุการณ์แบบใกล้ๆตัวที่หลายๆท่านต้องเจอนะ
ใช่ เราก็จะมีการเชิญพระสงฆ์มา5รูปบ้าง9รูปบ้างใช่ไหมคะโดยในเหตุการณ์ขึ้นบ้านใหม่เนี่ย
ค่ะ
ในช่วงขึ้นบ้านใหม่เนี่ยเอาพระ
หรืออาจจะเป็นงานมงคลอื่นๆก็ได้ใช่ไห่มงานมงคลสมรสอะไรอย่างงี้นะ
ใช ค่ะ ใช่ก็จะมีการสวดบทสวดนี้เหมือนกันโดยถ้าสมมติเป็นพิธีใหญ่เนี่ยเราก็จะใช้12ตำนานหรือคือมหาราชปริตนั่นเองค่ะ ทีนี้นะคะพอได้อธิบายคร่าวๆแล้วเกี่ยวกับพระปริตไปแล้วนะคะเราก็จะเริ่มเข้าสู่บทสวดแรกค่ะก็คือบทสวดรัตนสูตรนั่นเองค่ะ จริงๆคุณผู้ชมเนี่ยอาจจะเคยได้ยินมาบ้างแล้วนะคะเดี๋ยวจะอธิบายสั้นๆอีกครั้งหนึ่งนะคะว่าบทสวดรัตนสูตรเนี่ยก็คือเป็นบทสวดที่พระพุทธเจ้าเนี่ยทรงแสดงแก่พระอานนท์ เพื่อเป็นใช้ในการขจัดปัดเป่าพยานอันตรายต่างๆนั่นเองนะคะ โดยจริงๆมีตำนานในพระไตรปิฎกอยู่ค่ะโดยในสมัยของพระยาลิชวีเนี่ยเป็นกษัตริย์ผู้ปกครองพระนครไผ่สาลี
ค่ะ
ในยุคสมัยนั้นก็เกิดเป็นภัยพิบัติขึ้นมาเนี่ยทั้งหมด3ประการด้วยกันค่ะโดยอย่างแรกนะคะก็คือเป็นทุกขพิคภัย <laughs> ก็คือเป็นช่วงที่เกิดข้าวยากหมากแพงบินฝนแล้งอะไรเงี้ยค่ะและประชาชนก็เริ่มอดอยากส่วนภัยพิบัติข้อ2นะคะก็คือจะเป็นอนุสภัยเบียดเบียนก็คือเกิดจาก เป็นมนุษย์ทั้งหลายอย่างเช่นสัตว์ป่าสัตว์ร้ายหรือว่าภูตผีต่างๆเนี่ยเข้ามาเบียดเบียนนั่นเองนะคะแล้วก็อย่างที่3เนี่ยก็คือเป็นโรคภัยนั่นเองค่ะก็คือในสมัยนั้นเนี่ยเกิดอหิวาตกโรคขึ้น
อ๋อโรคระบาดร้ายแรง
ใช่สมัยนั้นถือว่าน่ากลัวมากๆเลยนะคะ
ค่ะ
ทีนี้เนี่ยชาวเมืองเนี่ยก็ได้เริ่มปรึกษากันว่าแล้วเราจะ ขจัดภัยพิบัติตรงนี้ยังไงค่ะก็เลยตกลงว่าจะให้พญาลิชวีเนี่ยทำเครื่องบรรณาการและไปขออนุญาตจากพระเจ้าพิมพิสารนะคะโดยขอนิมนต์พระพุทธเจ้าเนี่ยมาช่วยขจัดปัดเป่าพยาอันตรายพวกนี้
ค่ะ
โดยเมื่อขออนุญาตขอนิมนต์จากพระพุทธเจ้าแล้วเนี่ยพระองค์ก็รับนิมนต์แล้วก็ ยินดีที่จะเสด็จมาที่พระนครแห่งนี้นะคะแต่ว่าในระหว่างทางเนี่ยก็จะมีอุปสรรค อยู่ประมาณนึงเพราะว่าระยะทางเนี่ยก็คือประมาณ8โยชน์ด้วยกันนะคะก็คือพระพุทธเจ้าเนี่ยใช้เวลาเดินทางอยู่8วัน
โอ
แต่ว่า
้
พอเมื่อพระองค์เสด็จมาถึงแล้วเนี่ย ณวันนั้นเนี่ยก็เกิดเป็นฝนหาใหญ่ขึ้นมาเลยนะคะโดยทำให้น้ำท่วมขึ้นมาถึงเข่าก็คือแปลว่าฝนตกแบบรุนแรงมากจริงๆค่ะ
ใช่ใช่
ก็จะช่วยน้ำที่ท่วมเนี่ยก็ช่วยพัดเอาซาก สิ่งที่ไม่เป็นมงคลทั้งหลายแหล่งซากศพอะไรอย่างเงี้ยค่ะออกไปจากพระนคร อันนั้นประการแรกนะคะต่อมาเนี่ยพอเมื่อพระองค์เนี่ยเสด็จมาถึงประตูเมืองแล้ว
ค่ะ
เทพยดาทั้งหลายแหล่รวมถึงพระอินทร์เนี่ยก็เสด็จลงมาเพื่อมารับเสด็จพระพุทธเจ้านั่นเองนะคะก็ทำให้เหล่า มนุษย์ทั้งหลายแหล่สัตว์ร้ายสัตว์ป่าเนี่ยค่ะก็เกรงกลัวก็หนีออกไปจากพระนคร ต่อมาอย่างที่3ก็คือพระองค์เนี่ยก็แสดงพระธรรมก็คือสวดบทรัตนสูตรอันนี้นั่นเองนะคะให้แก่พระอานนท์แล้วก็คือเหมือนให้พระอานนท์เนี่ยไปสวดบทสวดนี้พร้อมกับ ประพรมน้ำให้ทั่วพระนครเลยค่ะทำให้โรคภัยไข้เจ็บต่างๆเนี่ยก็เริ่มหายไปและหลังจากนั้นก็คือชาวเมืองก็อยู่เย็นเป็นสุขก็พ้นจากโรคภัยพิบัติต่างๆเองนะคะ
พูดถึงรัตนสูตรกันไปแล้วนะคะก็พูดถึงอีกพระปริตรหนึ่งก็คือโพชฌังคปริตรค่ะมีตำนานเกี่ยวกับการใช้โพชฌังคปริตรในสมัยพุทธกาลเนี่ยอยู่ 3ตำนานค่ะพี่ฟ้าตำนานแรืกนะคะชื่อพระมหากัสสปะโพชฌังคสูตรค่ะเป็นเรื่องราวที่เกี่ยวกับตอนที่พระมหากัสสปะเถระนะคะอาพาธหนักมากค่ะและตอนนั้นเนี่ยพระพุทธเจ้าก็ประทับอยู่ที่เวฬุวันมหาวิหารค่ะแต่ว่าพระองค์เนี่ยก็มีความคิดว่าจะต้องไปหาพระมหากัสสปะเพื่อที่จะไปสวดโพชฌังคสูตร7ประการพระมหากัสสปะก็เกิดความปิติยินดีแล้วก็หายจากโรคภัยที่เป็นอยู่ค่ะตำนานที่2นะคะมหาโมคคัลลานะโพชฌังคสูตรค่ะเป็นเรื่องเกี่ยวกับที่พระมหาโมคคัลลานะค่ะเกิดอาพาธอีกแล้วค่ะมีอาการหนักขึ้นนะคะแล้วก็รุนแรงขึ้นทุกวันทุกวันค่ะพระพุทธเจ้าจึงเสด็จไปแสดงธรรมแล้วก็โปรดสวดบทโพชฌังคสูตร7ประการเนี่ยแหละค่ะให้กับพระมหาโมคคัลลานะได้ฟังและพระมหาโมคคัลลานะก็เกิดความปิติเหมือนกันค่ะแล้วก็เริ่มหายจากอาการอาพาธแล้วก็ดีขึ้นเป็นลำดับลำดับค่ะและตำนานที่3นะคะชื่อเรื่องว่าจุนทโพชฌังคสูตรค่ะอันนี้เป็นเรื่องราวเกี่ยวกับตอนที่พระพุทธเจ้านะคะมีพระอาการอาพาธหนักค่ะทรงปวดที่พระนาภีค่ะแล้วก็ครั้งนั้นนะคะจุนทเถระค่ะก็ได้มาเฝ้าแล้วก็ถวายอภิวาทพระพุทธเจ้าค่ะพระพุทธเจ้าเนี่ยจึงได้มีพระฎีกานะคะให้พระจุลเถระเนี่ยสวดบทสวดโพชฌังคสูตร7ประการถวายพระพุทธเจ้าค่ะหลังจากนั้นค่ะพระพุทธเจ้าก็มีพระอาการดีขึ้นเป็นลำดับแล้วก็สามารถเสด็จลุกขึ้นจากที่บรรทมได้อันนี้ถือว่าเป็น3ตำนานย่อยๆจาก1ใน3ตำนานอยู่ในโพชฌังคปริตรค่ะ
อืม อ ม ค่ะ อืม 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 อ๋อแปลว่าจริงๆมีตำนานอื่นๆอีกเยอะแยะเลยใช่ไหมคะ
ก็นำมาเล่าต่อให้ฟัง ใช่ค่ะก็ยกมาว่ามีเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นแล้วก็มีการใช้บทสวดโพชฌังคปริตร7ประการสวดแล้วก็เกิดเป็นเรื่องราวที่อัศจรรย์ก็คือหายจากโรคภัยไข้เจ็บ
อื ม
ก็เหมือนว่าบทสวดโพชฌังคปริตเนี่ยสามารถรักษาโรคได้ค่ะ
ค่ะแล้วทำไมเนี่ยพอฟังบทสวดต่างๆแล้วเนี่ยถึงหายจากอาการป่วยต่างๆเป็นปลิดทิ้งเลยอะค่ะน้องดาว
จากที่เราเล่าไปจากตำนานทั้ง3 ตำนานนะคะที่พระพุทธเจ้าเนี่ยมีการสวดโพชฌังคปริตทั้ง7ประการค่ะซึ่ง7ประการนี้นะคะถือว่าเป็นพระธรรมคำสอนของพระพุทธเจ้าที่มีความสำคัญมากค่ะ7ประการนี้นะคะก็ประกอบไปด้วย
อืม ค่ะ
1. สติสัมมาโพชฌงค์ค่ะสติก็หมายถึงความระลึกรู้นะคะรู้ตัวรู้กายรู้ใจค่ะไม่เลื่อนลอยล่องลอยไปไหนๆนะคะมีความรู้อยู่ตลอดว่าทำอะไรคิดอะไรค่ะ 2. ธรรมวิจยะค่ะธรรมวิจยะสัมมาโพชฌงค์นะคะก็หมายถึงความพยายามที่จะเฟ้นหาความใฝ่รู้ในพระธรรมค่ะ 3. วิริยะค่ะวิริยะสัมมาโพชฌงค์ก็หมายถึงความเพียรความพยายามค่ะ 4. ปีติค่ะปีติสัมมาโพชฌงค์ค่ะก็หมายถึงความสุขใจความสุขกายสุขใจพึงพอใจค่ะ 5. ปัสสัทธิค่ะปัสสัทธิสัมมาโพชฌงค์ค่ะก็หมายถึงความสงบค่ะ 6. สมาธิค่ะสมาธิสัมมาโพชฌงค์ก็หมายถึงความแน่วแน่ตั้งใจความนิ่ง 7 สุดท้ายนะคะอุเบกขาค่ะอุเบกขาสัมมาโพชฌงค์ก็หมายถึงความเห็นจริงตามความเป็นจริงความเป็นกลางค่ะ พูดถึงครบทั้ง7ประการแล้วนะคะเราก็หยิบยกมาบางส่วนนะคะไม่ใช่ทั้งหมดแต่ก็จะพอทำให้นึกเห็นว่าเหตุการณ์เป็นอย่างไรก็จะเห็นภาพว่าอย่างรัตนสูตรที่พี่ฟ้าเล่าให้ฟังเนี่ยก็
อืมค่ะ ใช่ ค่ะ
จะเกี่ยวกับการขจัดปัดเป่าโรคภัยโรคระบาดต่างๆ
ใช
แต่ว่าโพชังคปริตเนี่ยก็มีการสวดเพื่อรักษาโรคนั่นเองซึ่งทั้งสองนี้นะคะทั้งรัตนสูตรแล้วก็โพชังคปริตก็คือ2จากทั้ง12พระปริตที่เราพูดกันไปเมื่อตอนต้นนะคะว่ามีการนำเข้ามาจากลังกาจนมาถึงไทยค่ะ
่ค่ะ ใช่ค่ะ
แม้แต่พอพูดถึงว่าทั้ง2บทสวดทั้งรัตนสูตรแล้วก็โพชังคปริตเนี่ยสามารถขจัดปัดเป่าทั้งโรคระบาดโรคภัยแล้วก็รักษาโรคได้แล้วและสำหรับพี่ฟ้าเนี่ยคิดว่าทั้ง2บทสวดนี้
อืม
มีผลยังไงแล้วก็จะสามารถทำได้ก็คือจะสามารถรักษาโรคภัยหรือว่าขจัดโรคภัยได้จริงไหมพี่คิดว่ายังไงมีความคิดเห็นยังไงบ้างคะ
จริงๆสำหรับพี่เนี่ยพี่มองว่า มันน่าจะได้ผลในด้านจิตใจนะคะสำหรับใครที่อาจจะป่วยอาจจะไม่สบายรักษาตัวอยู่เนี่ยการสวดบทสวดเนี้ยก็จะช่วยให้เรามีกำลังใจมีจิตใจที่เข้มแข็งขึ้น
ค่ะ เหมือนอย่างในตำนานทั้ง3ตำนานที่เราเล่าไปที่พระพุทธเจ้าเนี่ยโปรดสวดบทโพชังคปริตทั้ง7ประการนะพระสงฆ์ที่กำลังอาพาธอยู่ก็มีกำลังใจหายดีขึ้นมาเนาะ
ใช่ ค่ะ ใช่แล้วน้องดาวล่ะคะคิดว่ายังไงคะ
สำหรับเราก็คิดว่าพุทธศาสนิกชนหลายๆท่านเนี่ยก็มีความนับถือแล้วก็เชื่อในพระธรรมคำสอนของพระพุทธเจ้าอยู่แล้วนะคะเชื่อในพุทธคุณอยู่แล้วการที่เราจะศรัทธาในการ สวดมนต์สวดบทต่างๆก็คิดว่าไม่ใช่เรื่องผิด
อืมค่ะ
แล้วก็เป็นเรื่องที่ทำแล้วก็สบายใจอย่างที่พี่บอกด้วย
อืมใช่
อย่างต่างประเทศอย่างเงี้ยเขาก็ยังมีการ pray for อู่ฮั่น pray for Italy pray for Thailand หลากหลายมากมายหลายๆประเทศที่เจอวิกฤตเขาก็ต้องมีการเชื่อแล้วก็ภาวนาขอให้ทุกอย่างดีขึ้นก็ถือว่าเป็นการสร้างกำลังใจสร้างขวัญกำลังใจอย่างนี้มากกว่าก็จบกันไปแล้วนะคะสำหรับเรื่องบทสวดรัตนสูตรแล้วก็โพชฌังคปริตรค่ะก็ถือว่าเป็นการยกเอาบางส่วนแล้วก็ที่มานะคะก็มาพูดกันให้พยายามทำให้เข้าใจง่ายๆสั้นๆกระชับกระชับนะคะก็เดี๋ยวถ้ามีโอกาสหน้าเราก็คงจะได้มาพูดคุยเรื่องอื่นๆกันด้วยนะตอนนี้หลายท่านเนี่ย
ใช่ อืม ใช่ ให้อยากให้คุณผู้ชมเนี่ยมาติดตามเลยดีกว่าว่าในครั้งถัดไปเราจะเอาเรื่องอะไรมาเล่าให้ฟังอีกค่ะ
ค่ะ ใช่ช่วงนี้ก็อาจจะกำลังหยุดอยู่บ้านนะยังไม่มีอะไรทำมากมายก็กดเลื่อนดูคลิปถัดไปได้เลยค่ะแล้วก็อย่าลืมกด Subscribe กดติดตามช่องรังสิมันต์มีเดียของเราด้วยนะคะ
แล้วก็ถ้าชอบคลิปเราฝากกดไลค์กดแชร์ให้ด้วยนะคะ
ค่ะวันนี้เราสองคนขอตัวลาไปก่อนค่ะสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ